โอเคขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้อยู่กับช่อง
Memory GP อะไร
ก็คืองงใช่ไหม
งง
ก็คือวันนี้จะมาสารภาพเว้ย
ว่า
ไม่มีคลิปลง
เอา
คือเราวางแผนผิดพลาดนิดนึงนะครับอาทิตย์นี้ต้องขอไปด้วยนะครับผมวางแผนผิดพลาดนึกว่ามันจะพอนึกว่าเวลาเรามันจะพอนะครับก็คือสุดท้าย
มันไม่พอ
ใช่ <laughs> เดี๋ยววันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้ประมาณวันที่5วันพุธวันที่5เดี๋ยวเราจะลงคลิปวันที่6พรุ่งนี้เลย
ฮะ
ลงคลิปนี่แหละที่อัดอยู่เนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้ตัดแล้วลงพรุ่งนี้เลย
อ๋อ
ก็คือจะมาแถลงการเฉยๆบอกว่าไม่มีคลิปลง <laughs> คือผมวางแผนผิดด้วยผมไปดูในตารางวิดีโอผมอะผมนึกว่ามันจะพอสุดท้ายดูผิดดูไปดูอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์นี้ก็เลย
ไม่ได้ลง
ถามว่าได้ลงแหละแต่มันไม่พอไงอาทิตย์นี้น่าจะได้ลงอีกสักประมาณ2คลิปคลิปนี้แล้วก็อีกคลิปหนึ่งนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับที่ลงคลิปช้า1วันนะประมาณ2วันเราลงช้า2วัน ก็อย่าหายไปไหนนะคนดูผมยังอยู่นะผมยังทำคลิปอยู่ให้ดูทุกคนได้ชมนะไม่ได้หายไปไหนอยู่ในใจเสมอโอเคอะช่วงนี้ก็วุ่นๆหน่อยก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเพราะว่า
โควิด
ไม่ใช่
โควิด
ไม่ใช่
โควิด
ไม่ใช่
แล้วมันเป็นเพราะอะไร
ไม่มีสปอนเซอร์ ไม่มีสปอนเซอร์ใครสนใจติดต่อใต้คลิปได้นะผมจะทำคลิปให้ดีๆเลยจะดูแลลูกค้าให้ดีๆเลยใช่ไหม
ใช่
มันไม่มีหรอกสปอนเซอร์อะผู้ติดตามเรา100 กว่าคนเอง
เอาละปิดคลิปนี้แล้วก็บ๊ายบาย
วึงก็ให้คุณผู้ชมดูก่อนที่เขาจะคิดถึงเราไปมากกว่านี้ขออภัยจริงๆนะครับผมอย่าหายไปไหนนะคุณผู้ชมเรายังทำอยู่นะแต่เราเพียงแค่ลงช้าเท่านั้นเองเพราะว่าโควิดมันก็เยอะเราทำคลิปเที่ยวก็ไม่ได้ที่จริงวางแผนจะไปเที่ยวทะเลด้วยเนาะจะไปเที่ยวทะเลหลังปีใหม่นู่นนี่นั่นสุดท้ายก็
พัง
ใช่ครับผมมันโควิดมันแรงจริงนะผมนี่ที่เราไม่ได้ใส่แมสเพราะว่าเราอยู่ในบ้านนะครับนี่เราอยู่ในบ้านของเราถ้าออกไปข้างนอกก็ต้องใส่แมสใช่ไหม
ใช่
ด้วยความหวังดีเอ้ย
เอาใส่ไหม
เอาเดี๋ยว
โอเคนะคะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Memory GP ด้วยนะ
วันนี้มาเพียงเท่านี้นะครับผม
บาย
บ๊ายบาย